ต้นกระท่อมคืออะไร ต้นกระท่อมเป็นพืชที่จัดอยู่ในวงกาแฟ ใบสีเขียว ในส่วนของลำต้นจะมีความใหญ่สูงประมาณ สิบถึงสิบห้า เมตร เป็นใบเลี้ยงเดี่ยว ผลิใบขึ้นตรงข้ามกัน ถ้าใบแก่จะมีสีเขียวอ่อน
ถิ่นกำเนิดต้นกระท่อมมาจากไหน สำหรับถิ่นกำเนิดของต้นกระท่อมนั้นจะอยู่ในเขตร้อนชื้น ฝั่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พบได้นอกจากประเทศไทยแล้วยังมีเกาะนิวกินี มาลายู และประเทศเพื่อนบ้านแถบอาเซียน
สรรพคุณของต้นกระท่อมที่สำคัญ หนึ่ง ช่วยบำรุงกำลัง เพิ่มพลัง ให้ทำงานได้นานขึ้น สรรพคุณที่อยากแนะนำคือความสามารถในการช่วยบำรุงกำลังเพิ่มพลังงานให้กับร่างกาย จึงทำให้การงานยาวนานขึ้น ไม่
สาม ช่วยลดอาการปวดที่มีผลดีกว่ามอร์ฟีน กระท่อมมีสารชื่อว่าไมตราไจนีน อันถือเป็นสารที่มีความสำคัญในไทยพบสูงถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์
สี่ ลดอาการขาดยาจากสารเสพติด สารเสพติดอย่างเฮโรอีน ฝิ่น มอร์ฟีน เมื่อใครต้องการบำบัดให้หายขาด สามารถเลือกใช้ต้นกระท่อมช่วยได้ ห้า ช่วยแก้อาการปวดฟัน โดยทั่วไปแล้วเราสามารถต้มน้ำกระท่อมโดยใช้ส่วนใบ เด็ดล้างให้สะอาด แล้วนำมาต้มดื่มเป็นน้ำสมุนไพรตามตำราแผนโบราณ
หก ช่วยลดความดันโลหิตสูง อย่างที่ทราบกันว่ากระท่อมมีสารที่ชื่อไมทราไจนีน นอกจากจะช่วยระงับความเจ็บปวดของร่างกายได้ดีกว่ามอร์ฟีน ก็ยังมีฤทธิ์ในการขยายหลอดเลือดได้ด้วย
เจ็ด กินพืชกระท่อมไม่ถูกวิธี มีอันตรายต่อสุขภาพ การบริโภคกระท่อมในปริมาณต่ำๆจะออกฤทธิ์กระตุ้น ลดอาการเมื่อยล้า ทำงานได้นานขึ้น แต่ถ้าใช้ในปริมาณสูงจะมีฤทธิ์กล่อมประสาทและเสพติด ยิ่งถ้าเสพไปนานๆ ผู้เสพอาจมีอาการท้องผูก นอนไม่หลับ คลื่นไส้อาเจียน ผิวหนังคล้ำลง
แปด การเสพติดใบกระท่อมแบบทั้งก้านจะทำให้เกิดอาการถุงท่อมในลำไส้ได้จะคาอยู่ในลำไส้ เพราะก้านไม่สามารถย่อยในกระเพาะของเราได้ไม่สามารถขับถ่ายออกมาได้ เป็นผังผืดขึ้นมาหุ้มรัดอยู่โดยรอบ
เก้า นะคะ สุดท้ายสรรพคุณสำหรับต้นกระท่อม เนื่องจากต้นกระท่อมข้างต้นสามารถใช้รักษาแผลในปาก ไม่ว่าจะเกิดการกัดปากตัวเอง การร้อนในที่เกิดขึ้นรวมไปถึงอาการไอ ก็สามารถแก้ได้เช่นกัน
ต้นกระท่อมนั้นมีส่วนช่วยร่างกายด้านต่างๆจริง แต่ก็ย้ำเตือนอยู่ตลอดต้องใช้อย่างระมัดระวัง เพราะเมื่อเคี้ยวใบไปประมาณ ห้าถึงสิบ นาที ร่างกายสามารถดูดซึมสารประกอบได้ แล้วจะไปออกฤทธิ์กับระบบประสาทส่วนกลาง